สวัสดีครับผู้ชมช่องเกษตรวัยชรา คลิปนี้ผมจะพามาชม การนำหน่อไม้ไผ่บงหวานสด มาสไลด์ ทำเป็นเมนูตำส้มตำกินครับที่รสชาติอร่อยแซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจครับ
เกษตรวัยชรามาแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ผมก็จะใช้เครื่องประกอบในการตำส้มตำก็จะมีกระเทียม เจ็ดเม็ดครับแล้วก็พริกขี้หนูสดนะครับ สิบเม็ดครับ แล้วก็เกลือครับ หนึ่งช้อนชาครับ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็ตำให้ละเอียดครับ ละเอียดพอประมาณครับ เติมน้ำตาลทราย สองช้อนครับ แล้วก็ ผง รสดีครับ ประมาณ หนึ่งช้อนครับ แล้วก็ ถ้าไม่มีปลาร้าผมก็จะใช้ กะปิแทนครับ กะปิแทนปลาร้าครับไม่มีปลาร้าก็ใช้กะปิ ก็ประมาณหนึ่งช้อน เพื่อเพิ่มความหอมและรสชาติครับ จากนั้นก็ โขลกคลุกเคล้าเครื่องปรุง ให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วก็ ใช้น้ำปลาครับ ในการปรุงรสเพิ่มเข้าไปอีกครับ ใช้น้ำปลาประมาณ ก็สองช้อนแกงครับ แล้วก็คลุกเคล้า เครื่องปรุงให้เข้ากัน แล้วก็ใส่หน่อไม้ที่สดนะฮะหน่อไม้ไผ่วงไผ่บงหวานที่ สดที่เตรียมสไลด์ไว้ครับ ใส่ไป ตามที่ต้องการนะครับ ก็ประมาณ ให้ได้เป็น หนึ่งครกนะฮะ จากนั้นก็โขลก คลุกเข้าให้เข้ากับเครื่องปรุงครับ ก็ทำแบบง่ายๆครับนะ เครื่องปรุงก็ ง่ายๆครับ ก็ใช้ช้อนคนครับนะ เพื่อให้ เครื่องปรุง ซึมเข้าไปในเนื้อ หน่อไม้ครับ ก็จะได้รสชาติที่ กลมกล่อมครับกรอบหวาน เค็ม นะครับ ก็จะนัวครับ ก็จะมีกะปิเป็นตัวช่วยแทนปลาร้าครับ ให้หอม ก็มีพริกขี้หนูสด แล้วก็กระเทียมนะก็จะได้รสชาติที่เผ็ดจี๊ดจ๊าดสะใจครับ ถ้ามีมะนาวก็ใส่มะนาวไปก็จะได้รสเปรี้ยวครับ นี่ครับก็จะได้เมนูสุดฮิตแบบ ง่ายๆครับ ก็ตำ คลุกเคล้า ให้เครื่องปรุง ซึมเข้าไป ในเนื้อหน่อไม้ครับ เพื่อ จะได้รสชาติที่กลมกล่อมครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้ กินเผ็ดๆแบบนี้ก็จะ ทำให้ขับเหงื่อครับ ขับเหงื่อปรับอุณหภูมิในร่างกายนะครับ ไล่ลม ก็จะทำให้กระชุ่มกระชวยครับ รสชาติที่เผ็ดจี๊ดจ๊าดสะใจไงครับ ขับเหงื่อได้ดีครับ ก็ตักใส่ ชามกินได้เลยครับ สดๆครับ หน่อไม้สดๆครับ พริกก็สดๆกระเทียมก็สดๆครับพร้อมเครื่องปรุง ส่วน ผักที่ใช้แก้มนะฮะที่ใช้ กินร่วมก็จะมี ยอดผักบุ้งครับนะครับ ยอดผักบุ้ง อ่อนๆอย่างนี้ครับ ก็จะเข้ากันได้ดีแล้วก็ ยอดกะเพราอ่อนๆอย่างนี้ครับก็กินได้ดีครับเพราะว่ากะเพราก็จะเป็นพืชสมุนไพรครับ มี รสชาติก็ออกเผ็ดๆฮะหอม ก็จะช่วย ขับเหงื่อได้ดีเหมือนกันครับออกฤทธิ์ร้อนๆมีน้ำมันหอมระเหยครับก็เป็นพืชผัก สมุนไพรนะครับ ที่ ใช้บำรุงร่างกายได้หลายอย่างครับก็เป็นยอดอ่อนๆนะครับกินได้กับส้มตำก็อร่อยก็เข้ากันครับ อากาศร้อนๆงี้ก็กินก็ขับเหงื่อดีครับ นะ แล้วแก้ม กับกะเพราอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นอาหารที่ ทำง่ายๆครับวัตถุดิบก็ จากสวนเราเองครับ นะครับ ก็จะได้รสชาติ สดกรอบอร่อยจากหน่อไม้ครับ แล้วก็เครื่องปรุงที่นัวครับ ก็เป็น เมนูที่อร่อยใช้ได้ครับ ก็จะเป็นอาหารที่ ทำง่ายๆครับวัตถุดิบก็ จากสวนเราเองครับ นะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่กดติดตามรับชมคลิปจนจบ กด ไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น แสดงความให้กำลังใจแวะเข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอให้ทุกคน โชคดีร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้ตลอด สวัสดีครับ